สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตขั้นตอนวิธีการทำน้ำมันสมุนไพรชาโดกันนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ส่วนผสมมีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกตวงส่วนผสมดังนี้ครับ เมนทอล สามสิบห้ากรัม พิมเสน ยี่สิบห้ากรัม การบูร สิบห้ากรัม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สองร้อยมิลลิลิตร ชาโด สามกรัมครับ ขั้นตอนที่สอง เตรียมน้ำเปล่าเพื่อต้มชาอาโดครับ ตวงน้ำเปล่าให้ได้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนที่สาม ตั้งไฟต้มน้ำร้อน ใช้ไฟกลางค่อนไปแรง นำผลิตภัณฑ์ชาโดต้มลงไปในหม้อ และรอสีชาออก เมื่อสีชาออกแล้ว นำถุงชาโดออกจากหม้อ และคนส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาขั้นตอนที่สี่ เบาไฟและใส่น้ำมันมะพร้าว สองร้อย มิลลิลิตร ที่เตรียมไว้ และคนให้เข้ากัน ให้น้ำมันมะพร้าวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชาโด เมื่อรู้สึกว่าน้ำมันมะพร้าวและชาโดเข้ากันแล้ว เบาไฟและปิดไฟ และนำมากรองกับผ้าขาวบางเพื่อแยกตะกอนออก เมื่อเสร็จจากวิธีการกรอง นำมาใส่บีกเกอร์ผสม และนำส่วนผสมที่ตวงไว้ เมนทอล สามสิบห้ากรัม พิมเสน ยี่สิบห้ากรัม การบูร สิบห้ากรัม เทรวมลงไป และคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากับน้ำมันสมุนไพรชาโด คนส่วนผสมข้างต้น จนกว่าจะละลายให้เป็นน้ำเดียวกัน ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้ว สามารถนำมาบรรจุภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันสมุนไพรชาอาโดได้ เสร็จสิ้นวิธีการทำน้ำมันสมุนไพรชาอาโด พร้อมจัดจำหน่าย